สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำบัวลอยแก้วผลไม้นมสดกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำผลไม้ทั้งสองชนิดมาบดค่ะ นำน้ำผลไม้ไปต้มจนเดือด ระหว่างนั้นก็คอยคนให้ผลไม้ไม่ไหม้นะ จากนั้นนำผลไม้ที่ต้มมาผสมกับแป้ง เราจะใช้แป้งประมาณหนึ่งถ้วยตวงนะคะ เมื่อปั้นแป้งเสร็จแล้วนำแป้งมาต้มจนสุก ต้มนมสดให้เดือดจากนั้นก็ใส่นมข้นลงไป ก็นำใส่ถ้วยได้เลยค่ะ